ละครชีวิตรัก รักอลหม่านตอนที่ 8 ซีรีแอบมาร้องไห้คนเดียว กลัวว่าปืนจะกลับไปคืนดีกับนิ้ง คุณซีรี ปืนจะมาบอกเลิกกับซีรีใช่ไหมอ่ะ เลิกได้ยังไงคุณซีรี เราสองคนยังไม่ได้คบกันเลยนะครับ จริงสินะ ที่ผ่านมาซีรีคิดเข้าข้างตัวเอง คิดไปเองคนเดียวว่าเราคบกัน ช่างเถอะ ซีรีทำใจได้แล้ว เราไม่ได้คบกัน แต่กำลังจะคบ ปืน คบกับผมนะครับ คุณซีรี ผมรักคุณนะ ซีรีก็รักปืน นี่ปืนรักซีรีจริงๆหรอ ครับ ผมคิดว่าที่ผ่านมา ผมกับคุณนิ้งเรายังเด็กกันเกินไป แต่กับคุณซีรี ผมคิดว่าเราน่าจะรักกันจริงๆ ขอบคุณนะปืน แล้วปืนจะไม่กลับไปหานิ้งใช่ไหม ผมไม่กลับไปหาคุณหนูหรอกครับ เราสองคนเข้ากันไม่ได้ มีหลายอย่างที่เราสองคนยังไม่เข้าใจกัน <laughs> ซีรีดีใจ ดีใจที่สุดเลยอ่ะปืน ซีรีสัญญานะ ว่าซีรีจะเป็นแฟนที่ดี ไม่ทำให้ปืนหนักใจเลย ผมก็สัญญากับคุณซีรีว่าผมจะตั้งใจเรียนให้จบ ผมสัญญาว่าจะทำให้พ่อกับแม่ของคุณและพี่ชายคุณยอมรับผมให้ได้ ซีรีก็จะกลับไปตั้งใจเรียน จะไม่แกล้งใครแล้ว จะตั้งหน้าตั้งตาเรียนให้จบอย่างเดียวเลย ถ้าเกรดเฉลี่ยดีๆ แม่จะได้รู้ว่าซีรีตั้งใจเพื่อปืน หญิงสาวดีใจมาก ตัดสินใจคบหากับปืน แต่เมื่อกลับไปที่โรงเรียนและพี่ชายแวะมาเยี่ยม พลก็ถามหญิงสาวออกไปตรงๆ อร่อยหรือเปล่าซีรี อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ขอบคุณนะคะ ที่ซื้อมาฝากซีรี พี่ถามอะไรซีรีหน่อยได้ไหม ได้สิคะ พี่ชายอยากจะถามอะไรซีรีก็ได้ทั้งนั้นแหละ ซีรีแย่งแฟนของนิ้งหรือเปล่า พี่พล ไม่ได้เรียกว่าแย่งนะคะ ซีรีกับปืนเรารักกันน่ะ จะเรียกว่าแย่งได้ยังไงอ่ะ ก็ปืนกับนิ้งเขาเลิกกันไปแล้ว แต่ผู้ชายคนนั้น เขาเป็นแฟนนิ้งนะ ซีรีรักในปืนจริงๆ หรือว่าแค่ต้องการเอาชนะเขากันแน่ สิริยอมรับค่ะว่าตอนแรกแค่ตั้งใจที่จะเอาชนะนิ้งเท่านั้น แต่หลังจากที่ได้คบกับปืนสิริก็รักเขาจริงๆ แต่สิริไม่ได้แย่งนะคะเขาสองคนเลิกกันมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำอ่ะ โธ่สิริเอ้ย ถ้าพี่พลคิดว่าสิริผิด พี่พลสงสารนิ้ง พี่ก็ไปดามใจเขาสิคะ อะไรนะ ก็ไถ่โทษให้สิริไง พี่ก็จีบนิ้งเป็นแฟนเขาดูแลเขาแทนปืนนะคะ นะคะ นะคะพี่พลจีบนิ้งให้สิรินะคะ บ้าแล้วจะให้พี่ไปจีบเด็กเหลือขออย่างยายนิ้งเหรอไม่เอาหรอก ลองดูนะ นิ้งเขาก็เป็นคนสวยนะเรียนเก่งด้วยพี่อาจจะชอบเขาขึ้นมาจริงๆก็ได้ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ นิ้งที่เดินผ่านมาที่ห้องรับรองแขกได้ยินเรื่องนี้พอดีก็โมโหหนักมาก ฉันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ถึงขนาดที่จะต้องมายัดเยียดฉันให้กับใคร ใจเย็นๆก่อนสินิ้งเธอกำลังเข้าใจสิริผิดนะ ฉันไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นน่ะ พวกคุณสองพี่น้องเห็นฉันเป็นตัวตลก คิดว่าฉันอยากจะได้คุณนักหรือไง มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่คุณก็เรียกฉันว่าเด็กเหลือขอ ฉันก็แค่เผลอพลั้งปาก พวกคุณสองพี่น้องเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว นิ้งฟังก่อนสินิ้ง สิริวิ่งตามออกมาตามมาทันและปรับความเข้าใจกับนิ้ง ฉันขอโทษเธอด้วยนะเรื่องปืนน่ะ ไม่ต้องมาขอโทษ อยากชนะฉันก็เชิญชนะไปเลยเธอชนะแล้วยินดีด้วย ฉันยอมรับ แต่ตอนนี้ฉันรักเขา ฉันก็ไม่ผิดนะที่คบกับปืน เธอเป็นคนบอกเลิกเขาเองนี่ ไม่ใช่ว่าเธอยังคบกับปืนแล้วฉันไปแย่งมาสักหน่อย เออ ฉันมันโง่เองแหละที่บอกเลิกเขาเพราะคิดว่าเขาจะมาง้อ ฉันโง่ฉันก็ยอมรับสภาพตัวเองเธอไม่ต้องมายัดเยียดฉันให้พี่ชายของเธอ เปล่าสักหน่อย ฉันก็แค่เห็นว่าพี่ชายของฉันก็ยังโสดเธอก็โสด จะเป็นอะไรไปแค่ลองเรียนรู้กัน ฉันไม่ชอบพี่ชายเธอหรอก มันก็ไม่แน่หรอกนะ ตกลงเธอยอมให้ฉันคบกับปืนแล้วใช่ไหม เธออยากคบก็คบสิฉันไม่มีสิทธิ์ไปโกรธไปว่าอะไรเรื่องหัวใจใครจะไปห้ามกันได้ ถ้างั้นเพื่อไถ่โทษฉันจะญาติดีกับเธอฉันจะไม่แกล้งเธอเราจะสงบศึกกันแค่นี้ตกลงไหม เออ นิ้งยอมพยักหน้ารับง่ายๆ จากนั้นทุกคนที่ปีนังก็อยู่กันอย่างสงบ นิ้งกับซีรีหันมาตั้งใจเรียนทำให้พลที่แอบมองอยู่ลึกๆพอใจ โอ๊ย ยากจังเลยวิชาเนี้ย อ่านให้ตายก็ไม่เข้าใจ ฉันสอนให้เอาไหม คุณพล จะสอบแล้วไม่ใช่หรอฉันว่างพอดีสอนให้เอาไหมล่ะ ทำไมไม่เอาเวลาไปสอนน้องสาวตัวเองล่ะ น้องสาวตัวเองก็สอบวันเดียวกับฉันไม่ใช่หรอ ซิรีเขาเป็นคนเก่งไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครมาติวให้หรอก หมั่นไส้ คำก็เก่งสองคำก็เก่งใช่สิ ฉันเป็นคนเรียนไม่เก่งนี่ เรียนไม่เก่งก็ฝึกฝนกันได้นะมาเดี๋ยวฉันช่วยติวให้ ชายหนุ่มช่วยเธอติวหนังสือให้หลายครั้งที่เธอเองก็เบื่อความวุ่นวายที่โรงเรียนขอไปทำอาหารกินที่บ้านพักของเขา จนในที่สุดก็กลายเป็นความผูกพัน ทำไมคุณยังไม่มีแฟนอ่ะอายุขนาดนี้แล้ว ฉันยังไม่เจอคนที่ชอบ คุณเป็นเกย์หรือเปล่า เดี๋ยวเถอะมาพูดแบบนี้กับผู้ชายเดี๋ยวก็ได้โดนดี โดนอะไรอ่ะ เธอนี่มันซื่อจริงๆ เอ้าก็ถามว่าโดนอะไรก็ตอบมาสิ ก็โดนพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่เกย์นะสิ บ้า ฉันยังไม่เจอคนที่ใช่แต่คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะเจอ หรอใครอ่ะผู้หญิงคนที่ไปกินข้าวกับคุณหรือเปล่า ไม่หรอก หญิงเขาก็หว่านเสน่ห์ไปทั่วไม่เลือกใครสักที แล้วใครอ่ะ เอาไว้วันที่เธอเรียนจบแล้วรับปริญญาฉันจะบอกเธอเป็นคนแรก โอ๊ยลีลาจริงๆไม่บอกฉันก็ไม่อยากรู้หรอก แต่ฉันจะบอกเธอเป็นคนแรกฉันสัญญา ก็จบลงไปแล้วนะคะรักอลหม่านตอนที่8ค่ะตอนที่9ก็จะเป็นตอนอวสานแล้วนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนอยากจะดูละครแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ